เห็นทุเรียนเยอะขนาดนี้ คุณรู้ไหมคะว่าเรากำลังอยู่ที่ไหน นี่คือโรงงานหวานจิตอินเตอร์ฟู้ด ผู้ผลิตทุเรียนแปรรูปที่หลายคนติดใจ ทุกผลิตภัณฑ์ผ่านกระบวนการผลิตที่ได้มาตรฐาน เรามีการตรวจสอบทั้งด้านรสชาติ การควบคุมอุณหภูมิในการผลิต เนื้อสัมผัส และความสะอาดอย่างละเอียด ด้วยความใส่ใจในทุกรายละเอียด สินค้าของเราทุกชิ้นสะอาด ปลอดภัย และยังคงรสชาติทุเรียนแท้ไว้อย่างดีที่สุด ในทุกขั้นตอน จะมีเจ้าหน้าที่ตรวจสอบคุณภาพสินค้าอย่างต่อเนื่อง ทั้งในเรื่องของสี กลิ่น ความชื้น และน้ำหนักมาตรฐาน เราควบคุมอุณหภูมิและความชื้นอย่างเคร่งครัด ทุกชิ้นผ่านการซีลอย่างแน่นหนา พร้อมจัดส่งทันทีเพื่อความสดใหม่ นี่คือเหตุผลที่ลูกค้าหลายคนมั่นใจในสินค้าหวานจิต ทั้งในรสชาติ มาตรฐาน และความปลอดภัย โรงงานของเราตั้งอยู่ที่บูกิต อำเภอเจาะไอร้อง จังหวัดนราธิวาส พร้อมระบบการผลิตที่ทันสมัย ได้รับการรับรองตามมาตรฐานอุตสาหกรรม เราควบคุมทุกขั้นตอนอย่างเคร่งครัด ตั้งแต่การคัดเลือกวัตถุดิบ การแปรรูป ไปจนถึงการบรรจุ เราเชื่อว่าคุณค่าที่แท้จริงของอาหาร เริ่มต้นจากวัตถุดิบที่ดี และความใส่ใจในทุกขั้นตอนของการผลิต หวานจิต แบรนด์ที่คัดสรรทุเรียนคุณภาพจากเกษตรกรท้องถิ่น ผสานนวัตกรรมกับความอร่อยแบบดั้งเดิม เพื่อส่งมอบผลิตภัณฑ์ผลไม้แปรรูปที่ทั้งอร่อย สะอาด และปลอดภัย เราให้ความสำคัญตั้งแต่การรับวัตถุดิบ ทุเรียนทุกลูก คัดสรรมาจากเกษตรกรในพื้นที่ภาคใต้ เรารับซื้อทุเรียนสุกคุณภาพดีตามฤดูกาล ตรวจสอบคุณภาพทันทีที่เข้าโรงงาน ก่อนเข้าสู่กระบวนการแปรรูป นอกจากสร้างอาชีพให้ชุมชนแล้ว เรามั่นใจว่าลูกค้าทุกคนจะได้รับสินค้าที่มีคุณภาพ สดใหม่ และปลอดภัย ร่วมสัมผัสรสชาติผลไม้แปรรูป อร่อย แตกต่าง กับหวานจิต สนใจสั่งซื้อหรือติดต่อเป็นตัวแทนจำหน่าย ติดต่อเราได้ที่